สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
สวัสดีครับเอาละครับจังหวะนี้ทางด้านของวิสานะฮะวิ่งมาไปทางแถบซ้ายนะครับผมเอาละครับแล้วทางด้านของเมโลดี้นะวิ่งถอยมาแต่ว่าด้านหลังมีตัวหลุดหนึ่งตัวยังไงฮะตอนนี้อยู่ในด้านอยู่กลางดงแล้วโอ้โหหมัดเปล่าแค่หมัดเปล่าก็พอนะฮะโอ้โหแล้วตัวหลุดหนึ่งตัวบอกว่าไม่พอมาดีกว่าขอให้เสียบร้อยล่วงไปแล้วหนึ่งคนนะถือว่าเสียกองหลังไปแล้วหนึ่งคนนะครับ ทางด้านของวิสาหลงมาอยู่ข้างในหนึ่งคนจังหวะนี้นะครับ บูทมาตีตีเข้าไปโอ้โหตอนนี้นั้นตอนนี้ล่วงไปแล้วล่วงแล้วโอ้โหตอนนี้ทางด้านของวิสายังเหลือเยอะอยู่นะเมโลดี้ล่วงไปแล้วสองสามคนนะครับผมเอาอย่างฮะตอนนี้ไปนัวเนียกันตรงกลางนะเรียบร้อยล่วงไปหนึ่งคนอ่าตอนนี้ถือว่าเป็นการดวลกันระหว่างไม้เบสและไม้กอล์ฟนะครับผมเต็มที่เอาเรียบร้อยวิสาล่วงเอาไม่ใช่เอาเมโลดี้ล่วงตัวสีจำสีผิดเอาแล้วฟาดหลังไป บอกเลยตีไม่เอาคีเอา damage เท่านั้นเอาละครับผมตอนนี้ทางด้านหมัดหยงหยงต่อไปนะครับโอ้โหตอนนี้มีทั้งตัวตัดและตัวตีนะฮะโอ้โหถือว่าสูสีอยู่ช่วงนี้นะครับแต่นั้นสีแต่ว่าสีขาวจะกลืนไหมสีขาวจะกลืนไหมทางด้านของทางด้านซ้ายแล้ววิ่งเข้าไปโอ้โหไม่โดนหัวแต่ว่าวิสาดวิสาดเก็บไปอีกหนึ่งตัวจังหวะนี้ตีโดนเพื่อนแล้วไงหลังเอียงหลังเอียงไปดิ ยังไงยังไง ทางด้านของตรงกลางนะฮะตั้งเรียบร้อยฟาดหลังเอียงไปทีนึงจังหวะนี้ทางด้านของหัวฟ้าทางด้านของเมโลดี้นะครับโอ้โหรู้เหมือนว่าตอนนี้วิสาจะเหลือเยอะนะครับเหลือเยอะมากเรียบร้อยครับผมโอ้โหเมโลดี้เก็บไปสองตัวถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีฟอร์มได้แล้วก็หวดแต่ว่าไปโดนฟาดสวนลงไปอีกหนึ่งคนนะครับทางด้านของแถบซ้ายนะครับผมโอ้โหสองลุมหนึ่งล่วงโอ้โหถือว่าต้องเสียสละไปหนึ่งตัว แต่ไม่ใช่ครับผมแต่มันลุกขึ้นมาโอ้โหแต่โดนฟาดล่วงไปเสียดายจริงครับเมื่อกี้ฟอร์มเราขึ้นเอาละครับตอนนี้วิสากลืนวิสากลืนเราไม่ได้สองคนเมโลดี้สองคนยังไงสองคนก็เฟี้ยวเฟี้ยวพอยังไงเหลือสองคนเนี้ยฟาดลงไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยวิสาล่วงอีกหนึ่งโอ้โหตอนนี้เหลือแค่เมโลดี้เคียงข้างคนเดียวนะครับจะ top form เก็บหมดหรือเปล่าถ้าเก็บหมดนี่คือบอกเลยนะครับอ้าวเรียบร้อยนะฮะโอ้โหแพ้จำนวนนะครับเสียดายที่สุดนะครับผม โอ้เขาเหลือเยอะเหมือนกันนะ
เรียบร้อยครับไปดิไป
น้ำน้ำไหมคะ
เออเซตสองยังไม่เริ่มนี่เขาบอกว่ายังเขาตีต่อเลยก็เลยเซตหนึ่งยัง
เข้าเข้าเลยแบบ
มันไหมมันไหมเขาตีกันมันไหม
มันมาก
บัฟกันเลยบัฟกันเลย จุดดำแล้วไปยืนฝั่งโน้นนะเว้ย
ดูเวลาให้นะว่ากี่โมง โอเคเราถ่ายรูปกันสี่สี่หน่อก็ได้ห้าหน่อ
ใช่ สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มสิบห้าครับ
นะไปแล้วนะ
โอเคครับประกาศเลยประกาศเลย
เดี๋ยวนะ ประกาศนะดีสิ
หมอหมอเอ่อหมอพิมพ์ pattern ไว้ในพีเอ
ถอดดิถอดได้ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ไม่ละค่ะ
โอ้โหบอมบอยโดนปิดมิดเลยอ่ะ โอเคฮะเอาหมวก
ไม่นะ ไม่นะ
บอกพี่บอมบอยเหยียบมาขวาขวาหน่อยฮะ
prop ที่ผมอุตส่าห์ใส่เท่
โอเคฮะหันหลังเลยโอเคฮะได้ทุกคนนะตรงนี้
ๆไม่ได้คน
ไงรูมาไงรูมาข้างหลังอย่าเพิ่ง
มึงรู้มาแล้วรู้
รูเข้าเฟรม
หนูแคส
เออ
ใช่เห็นอยู่
รู้ถอดรองเท้ารู้ถอดรองเท้า
อยากให้พี่ถ่ายแบบหน้าแก่หรือหน้ารูจริงๆบอกพี่มา
แป๊บนึง
ดูให้น้องเนี่ย
เห็นแล้วหน้าผมเห็นหน้าปกตินะ ก็น่ารักปกติ
แก่อยู่เลยผมยังเห็นแก่อยู่เลยโอ้โห
ยังเห็นแกอยู่ นี่อะปกติละ
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
เหยียบเหยียบเหยียบให้รู้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าให้เพื่อจะได้ถ่ายติด
หนูยิ้มก่อน
หาท่ามา
ถ้ายิ้ม enjoy นะครับทุกคน
ผมยิ้มแล้วน่ากลัวดิประเด็น
กูใส่แว่นก่อน
โอ้คือพอบเยอะแท้เนาะ
อืมไม่ได้กลับละ
โอ้ย สามสองหนึ่ง
อ่ะย้าย
งานแรกของเราตื้อ
ก็คือตะกี้หนูไม่ได้ตั้งอะหนูแคสอะ
ไม่เป็นไรผมก็แคสไปรอบหนึ่ง
โอ้โห
เรียบร้อยค่ะ
มีรูปหลังจบงานด้วย
ขึ้นรถกันเร็วจังวะ
มาทันถ่ายรูป
แล้วมายังไงอ่ะ
ผมมารถบัส รถบัสคว่ำไปอยู่
ใคร
รถบัสคว่ำไปแล้ว อ้าว
อีกสิบห้านาที
คือใจคอคุณก็จะคือกลับคนเดียวแล้ว
อืม
ขึ้นมาขึ้นมา
ให้ผมเดาไหมผมว่าเลเบลอ่ะ
อิ่มยังอันนี้อิ่มยัง
ก็น่าจะบุกแลนด์เขาเลย
อิ่มละเอาละไปไหนอุ้ยมีห่านด้วยอ่ะ
กลับโรงพยาบาล
เป็นแล้ว
เอามาล่ะเอาห่านกลับบ้านมาล่ะ เฮ้ย
เอาอุ้มดิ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 อุ้มได้ไหม
แค้นเครื่องหน้าดู
อุ้มได้เหรอ
สัตว์รับยับเลย
ใช่ครับน่าจะ
มันได้ที่ไหนล่ะคุณมันไม่ได้ ผมมันก็บ้าจี้ลงไปอุ้มห่าน
เวลาคนได้ใจนี่เขาจะใส่นัวต่อ
อืมผมก็อยากได้ใจ
กลับโรงพยาบาลกันเนาะ
ครับโอ๊ยเดี๋ยวเมื่อกี้บอกหาหน้าอะไร
ฮะ
เมื่อกี้บอกหาน่ารักแล้วเหยียบซะแบนเลย
ไม่เห็น
น่ารักซะด้วยเกิดเลย
โอ้ยหิมหิม
นี่แกไปแล้วหนึ่งเสา
ปฐมพยาบาลไม่ได้
ออกทางไหนอ่ะ
คุณเบียร์มันต้องไปอีกทางนึงมันต้องแบบ
อ๋อครับผอจะจ่ายโบนัส
ซ้ายทางซ้าย ทางซ้ายซ้ายนี่นี่ประตูนี่ประตูเห็นไหมซ้าย
จ่ายโบนัสตอนกี่โมงครับ
เที่ยงคืน
เอ่อคุณใจเย็นนะคุณใจเย็นนะเอ้ยทำไมเราไม่ทำไมเราไม่ออกตามเขาอ่ะ
ขับอีกนิดเดียวคือถึงสอนอแล้วขับเดินไปไหน
เดี๋ยวรถหมออะไรอะเมื่อกี้
ไม่รู้
อ้าวรถหมอเปล่าเลยเหรอ เอารถหมอมาทิ้งกัน เขาไม่จอดด้วยแสดงว่าไอ้นี่แน่เลยแสดงว่าเขาแบบว่าไม่อยากนั่งรถกับผม แล้วสรุปผมจะได้เบอร์คุณปะ
อยากได้ก็ได้
ผมสัญญาเลย
อุ้ย
ผมสัญญาเลยผมจะทำตัวดีๆผมจะได้แบบว่าหยุดแหกปากแล้วสัญญาเลยสัญญาเลย ผมสัญญาเลยนี่ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ปากตะกี้อ่ะ
ผมจะ
แหกปากครั้งนั้น
ก็ไม่มันต้องแบบ feel ไปตามไอ้นี่ไงตามความมันความภาคใช่ไหม มันเป็นงาน มันเป็นงานมันเป็นงาน
แต่แต่แต่เราแต่เราไม่อะไรนะไม่พิมพ์แซบนะ
ไม่อะไรนะเสียงมันตัด
ไม่พิมพ์อ่ะไม่ไม่คุยอ่ะไม่แชทแต่แบบ
ไม่แชทไม่แชทด้วยไม่แชทใช่ไหม
ไม่ไม่แชทเออ
อ่า
เออนั่นแหละ เพราะว่าเออขี้เกียจพิมพ์ไทย
ก็คงจะสายแบบว่าขี้เกียจพิมพ์แต่โทรคุยมากกว่ามีอะไรก็โทรดีกว่า
ใช่ใช่มีอะไรมีอะไรก็โอ้ยโอ้ยไม่ได้
ยังไงแล้วฟัดไปทีดิไม่ได้ครับแหกปาก ครับผม อุ้ยโอ้แล้วซ่อม อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โหซ่อมไหมซ่อมเหอะ
ไม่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 ละ
อืม เฮ้ยแต่มีคนหลายคนบอกว่าคุณเนี่ยมีหวานใจแล้วเว้ยหรือเปล่า
เหรอ
เออเขาบอกว่าคุณมีแล้วแต่คุณยังไม่คบถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่คบก็แสดงว่ายังไม่ใช่แฟนเพราะงั้นผมยังมีโอกาสอยู่ ฮะ
ความมุ่งมั่นนะคุณ
ถูกมุ่งมั่นที่สุดแล้วเรื่องความรักผมทุ่มตลอดเวลาเจ็บมันก็ได้เจ็บแบบทีเดียวไงเข้าใจปะ ผมโดนเทมาเยอะแล้ว สงสัยว่าจะเป็นคนตลกเกินไป นี่ไงนี่ไงสักเหลี่ยมปะล่ะ
ทำไมรถเป็นแบบนี้อ่ะ
ไม่ต้องถามว่าทำไมขับแบบนี้ดีกว่า
บูลลี่นะบูลลี่นะ
อ่าโอเคไม่บูลลี่ละแล้วสรุปทำไมขับอย่างเงี้ย นี่เหยียบ
ไอ้ก็มันเป็นแบบนี้อ่ะ
อ่ะ ใช่ สภาพ ชนแม่งไปเลยไอเนี่ยต้องชนไม่งั้นมันจะไล่ต่อยคนแถวนี้ มัน เอ็น พี ซี อยู่แล้ว
เราอยู่ทำไมอ่ะ
สิงกาโรด
ทำงานได้รวดเร็ว
สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้วครับผม
โอเคฮะทุกคนกลับมานอนฮะออกเวรพักผ่อนได้เลย
รัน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 
ผมอยากทำงานต่อแล้วครับ
อยากทำงานต่อครับอยากทำงานต่อครับอยากทำงานต่อครับ
คนเงียบๆกันนะทุกคน
หมอติมพอจะมีเงินบริจาคให้ทำให้ทำ
ให้ทำ
กล่อง
ให้ทำไปเลย
แผ่ไหมครับไม่มีตังค์แล้วตอนนี้
เอาไว้
เงินไม่เพิ่มด้วย
ครูมามามาต้องไปดูในห้องอัปเดตแฟชั่นหญิงก่อนนะคะเขาลงให้ใหม่แล้วมาเราต้องเปลี่ยนสีตาแต่เราจะเปลี่ยนสีไหน
สวัสดีครับคุณหมอเกาหลี
สวัสดีครับจำชื่อไม่ได้จริงๆหรอหมอปาร์ค
หมอเกาหลี
อันนี้
หมอก็จำชื่อใครไม่ได้เหมือนกัน
สกอร์แมจีหมอ Park j he
ค่าครับกล่องละกล่องละร้อยได้ไหมฮะ
หมอเกาหลี
ครับเอาเลยฮะเต็มที่เลย ที่เลยครับ
ครับหมอเกา
เกาหลี
หมอ
ปาร์คเดี๋ยวนะหมอปาร์ค
แฟนมันนี่หนักกว่าเดิมอีก
มันไม่มีที่นอนเหรอครับ
อันนี้กดเคสใช่ไหมคะ
เก้าอี้ไงเก้าอี้ไง
อยากนอนใช่ไหม
มาคลิปบอมบอยน่าจะ
อยากนอนใช่ปะอยากนอนใช่ปะ
เอ้ยโอ้จะ action หน่อยโอ้
อยากนอน เฮ้ยโอ้ได้ไงอ่ะ
ทำไม่ได้
อะไรวะอ่ะได้ทำไม่ได้ใช่ปะ
มามาเลยครับ
ทำไม่ได้ใช่ปะทำไม่ได้ใช่ไหม
โอ้
ทำไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่มันไม่โหลดอย่าทำปากแก
อุ้ยเรียกชื่อเต็มด้วยครับผมไม่ครับ
หนึ่งพันบาทเอาไปเลยหนึ่งหมื่นหกพัน
ผมไปตัดผมได้ไหมผมตัดผมได้ปะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
ได้
เจอกัน
พาไปตัดผมไปดิช่วยเลือกทรงผมหน่อย
เจอกันนะเจอกันเนี่ยเอ็นเนี่ยอยู่ด้วย
เจอกัน
เลือดเต็มโรงพยาบาล
ไม่ต้องทำเองคนเดียว
ร้านหรูๆเนาะร้านโปรด
เอางี้เดี๋ยวผมตัดทรงผมที่คุณชอบโอเคปะนั่นเลย
โอ้ไม่เอาไม่เอา
หัวของผมเป็นของคุณเลยอะ
โอ้มีคนเอาแล้วดิทรงผมที่ชอบอ่ะ
อ้าว
อ่าต่อไปพี่คิมครับพี่คิม
งั้นเอาทรงผมที่ไม่ชอบ
หรือส่งเคสก่อนได้ก็ได้เปล่า
โอเคงั้นเป็น เอ็ม
ไม่มาแล้วแต่คนที่ชอบสิ
อ่าไอ้คุณช่วยออกไอเดียแล้วกัน ดูตุ่มติ่มไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามานะคุณปาร์ค
ได้ครับ
เอ๊สองคนนี้นี่ยังไงกันนะ
ทรงนี้ปะทรงไหนเป็นหนุ่มเกาหลีได้อันนี้ก็เท่นะจริงๆแล้วอะไรวะเนี่ยทรงอะไรวะเนี่ย ทรงนี้มันก็ นี่ทรงเบสิกเรานี่นะผู้ใดนี่ เอาขนาดคิ้ว <laughs> ทำไมหน้ามันน่ารักจังวะ
โอ้ใส่หนวดด้วยเหรอเนี่ย
ก็จะใส่หนวดบางๆไงคือแบบอย่างน้อยจะดูดูเป็นผู้ชายดูดีนะมันหวานเจี๊ยบเลยเห็นปะ ทรงทรงนี้ดีปะทรงนี้ดีปะ
ทรงไหนเออก็ได้แล้วแต่แล้วแต่
ดาวสิบห้าทีนะครับ
ไม่มีไอเดียเลยแบบเพิ่มไอเดียดี
ๆเองไหมอ่ะ
อุ้ยทำไมตาแดงอ่ะ
สามนะครับ
ทำไมอ่ะมันเปลี่ยนตาได้ปะ ผมไม่
ได้บัตรลีบัตรลี
โอ้โหบัตรลีเดียวเลย
จริง
โอเคผม
บอกว่าไม่ได้มาเล่นเลยเสียตังค์
ผมทำหนวดจางๆแล้วกัน นี่ จะดูเป็นคนผู้ชายขึ้นนะครับดูแมนผมดูแมนขึ้นยัง
โรงพยาบาลนะ
แมนแมน
โรงพยาบาลนะเขากำลัง
ทำไมตาแดงอ่ะ
โอ้
มีคนเดียวปะเนี่ยที่ตาแดงทำไมตาแดง
ไม่นะเอ้ยผมว่ามันออกชมพูนะผมว่ามันก็มันก็น่ารักดีนะทำไมอ่ะผมว่าก็เท่ดี
ตาแดงเอาก็ตอนตอนแรกเลือกอะไรไง
อ๋อโทษครับโทษครับไม่ได้ตั้งใจ
ต้นหมอใครอยู่หน้าสภา
แป๊บนึงแป๊บนึงผมมาครับวันนี้ผมจะไปชุบเขา
แล้วเปลี่ยนทรงผม
โดนเขาตาย
ทรงผมเดิมน่ารักเหรอ
อ้าว
มันก็
ไอ้ไอ้นี่น่ารักนะ
มันก็น่ารักนะเฮ้ยเฮ้ยทรงเอาหมวยเมื่อกี้ทรงเอาหมวยอะ ทรงแบบมัดจุกมัดแบบเออเนี่ย
นี่เหรอ
เออมันก็ได้นะเอาจริงแล้วนะ
มันมันทะลุหมวก
อ๋อคืออ๋ออยากใส่กระหมวกด้วย หมวกขาวซะด้วย
ถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนเป็นทรงอื่นนะไม่มีใครจำได้ถ้าทรงนี้มีคนจำได้
ยังไงคุณก็มีรองเท้าอ้าว เปลี่ยนรองเท้าเหรอ
ไม่ไม่ได้ใส่
หมอตีมผมได้ร้อยเจ็ดสิบบาท
เพิ่มเขาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องตามสิคุณเป็นผู้หญิงจะเพิ่มเขาทำไมอ่ะ
ผมบอกแล้วไงว่า
มันทำไมมันไม่มีอ่ะ
มันไม่มีอยู่แล้วเป็นผู้หญิงมันจะมีได้ยังไงอ่ะ
เอ้าก็ถ้าชุบก็ได้หก
จะแบบว่าออกแนวผู้หญิงมีหนวดอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่เอาไม่น่ารัก
เอาสรุปไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
พันเจ็ดก็จะไม่ได้
ร้านเสื้อผ้าไหม
ไปดิไปดิ
ไม่ได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
เอาก็แบบเผื่อสังเกตว่าคุณแบบว่ามีปฏิกิริยาไงกับผู้ชายที่เข้ามาแต่ละคนไง อย่างผมเนี่ยก็จะแบบเฮ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะเป็นกิมมิคเล็กๆแล้วคือแบบว่าผมเจอหน้าคุณก็จะแบบเฮ้ยไว้ก่อนเลยอืม คุณรู้ไหม
คนอื่นก็แบบ ทักทายไงวันนี้สุดหล่อ
อ่าของผมก็จะแบบเฮ้ย เนี่ย
ใช่ประมาณนั้นแหละ
อันนี้เขาเรียกพิเศษป่ะอันนี้เขาเรียกพิเศษเลยอะ
พิเศษพิเศษพิเศษใส่ใคร
อันนี้ไม่มีไม่มีไม่มีใครเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่รู้จะรู้สึกดีดีหรือเปล่าพูดตรงนะไม่รู้จะรู้สึกดีหรือเปล่าเนี่ย คนใส่กระเป๋าดีไหมนะ
เดี๋ยวล่าสุดค่ะ
หมวกเข้ามาใหม่นี่มีหมวกน่ารัก
เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นมีหมวกเลยอะหมวดหมวกอะหรือมันอยู่ในหมวดเสื้อเหรอ
สร้อยคออะ
เก็บเก็บเพิ่มได้ไหม
เฮ้ยคุณมีหูด้วยขอหูได้ปะผมใส่หูได้ปะ
ได้ค่ะ
น่ารักว่ะ
หูได้ปะ
นี่น่ารักจริง
หมายถึงหมวกคุณเหรอ
ใช่
แล้วหูแมวผมอะ
ไม่มีหูแมวเลยเหรอ
เนี่ยที่ผมใส่เนี่ยเลขยี่สิบสามไม่รู้ตรงกันหรือเปล่า แล้วหูแมวผมเนี่ยมันได้ไหม มันน่ารักขึ้นไหม
ก็ ไม่รู้อะ
มันได้ผมดูน่ารักหรือน่าถีบมากขึ้นวะเนี่ย
น่าดูทิ้ง
อุ้ยอย่าเพิ่งดิยังไม่ทันได้แบบว่าไปไหนเลยยังไม่ทันได้ถึงแบบสามวันสี่วันเลยคุณจะรีบเทผมไปไหนนะ คุณจะรีบเทผมเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยไอ้นั่นที่ไหนอ่ะไอ้บัตรหมออ่ะ ไอ้ซื้อ เรากระเป๋าสร้อยคอเราเหมือนกันไหมหญิงกับชายอ่ะ
ไม่น่าเหมือนนะครับเพราะว่าแฟชั่นหญิงผู้ชายน่าจะเลขไม่เท่ากัน
สร้อยคอนะ น่าจะเหมือนมั้งสร้อยคอ
ผมควรใส่หมวกสีขาวใช่ไหม อุ้ยใจเย็น
อุ้ยขอโทษครับอุ้ย
หาเรื่องกันซะแล้วถ้าเกิดผมแต่งตัวใหม่แล้วมันจะ save หมวกไปด้วยปะแบบเปลี่ยนแค่เสื้ออะ เปลี่ยนแค่เสื้อ
ใช่ก็ก็ซื้อแค่เสื้อก็ซื้อแค่หมวก
คือเขาบังคับใส่เป็นชุดสูทแล้วถ้าเกิดเป็นหมอแล้วบังคับใส่เลยเหรอ
เออเหมือนเออน่าจะใช่แต่แต่บอกนายนายกเพิ่มมาแล้วไอ้ชุดหมออะ
ชุดหมอ
ชุดหมอแบบเออเยอะ
ไหนพูดไหนพูดไหนไหนพูดว่าชอช้าง
ชอช้าง ชอช้าง
ชอช้าง
โอ้โหทั้งเมืองบอกให้พูดแต่คำนี้
โอเคผมไม่ผมไม่แล้วเพราะว่าคุยคนล้อคุณเยอะแล้วผมไม่นี่ละ เพราะผมให้คุณทำอะไรเหมือนคนอื่นแล้วเดี๋ยวคุณแบบว่า <coughs> เดี๋ยวมันเหมือนคนอื่นกันไปไม่ได้
เออ ขอถามหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ครับ
เกลือติดมือนี่คือผมกินไม่ได้แล้วใช่ไหม
ถูกครับต้องต่อหมอเข้าใหม่ คุณจะบอกว่าต่อให้ผมพยายามแค่ไหนผมก็จะแพ้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ถึงแม้แรงผมจะอยู่แค่บอลและแรงเขาคือหวานใจก็ตามผมจะไม่ยอมแพ้ บอกเลยว่าต่อให้ผมจะต้องปีนภูเขาข้ามแม่น้ำหรือไม่ก็ว่ายบนดินก็ตามผมจะทำทั้งหมด